สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำรากมะขามนะครับ โดยการผ่ารากมะขามนะครับ แล้วก็ มาจัดรากแล้วก็สุดท้ายก็คือจะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปด้วยกันเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเลือกเอาต้นมะขามก่อนนะครับ ที่จะเอาไปผ่ารากนะครับ ก็จะเลือกเอาต้นเล็กๆนะครับ ต้นอวบๆหน่อยนะครับ เราเอาต้นอวบๆไปเพื่อจะไปทำการผ่ารากนะครับ พอได้มานะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดรากแก้วทิ้งเลยนะครับ พอตัดรากแก้วทิ้งเราก็จะผ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ จะผ่าแค่4เส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการผ่ากันเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่ผ่าได้4เส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้ไผ่นะครับ ที่ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เอามายัด ตรงแผลนะครับ ตรงที่เราผ่านะครับ เพื่อไม่ให้รากเขาเข้าติดกันครับ ครับเราจะยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ครับยัดไม้เข้าไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้เราจะเอาไปปลูกกันนะครับ ครับเราก็เตรียมดินไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวผสมกับทรายนะครับ พอเราปลูกเสร็จนะครับ เราจะเอาไปเก็บในที่ร่มนะครับ ก็หมั่นดูกระถางนะครับ ไม่ให้กระถางแห้งนะครับ ก็รดน้ำบ่อยๆครับรดน้ำเช้าเย็นก็ได้นะครับ เพราะว่ากระถางของเราระบายน้ำดีอยู่แล้วนะครับ ครับพอปลูกเสร็จเรียบร้อยเก็บในโรงเก็บครับผม หลังจากนี้3เดือนเราก็จะได้ต้น มะขามนะครับ หลังจากที่เราผ่ารากเสร็จ3เดือนเลี้ยงไป3เดือน มันก็จะขึ้นอยู่แล้วแต่ต้นนะครับ บางต้นก็2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนนะครับ บางต้นสมบูรณ์รากเดินดีก็ 2-3 เดือนก็จัดรากได้แล้วครับ คราวนี้เราจะมาจัดรากกันนะครับ หลังจากที่เราผ่ารากก็3เดือนครับ ได้ต้นประมาณนี้นะครับ ได้ปุ๋ยได้น้ำดีแล้วก็รากของเขาเดินดีครับ ก็จะออกมาต้นใหญ่หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูรากกันครับ ครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้กี่เส้นนะครับ ที่เราผ่าไว้แค่4เส้นนะครับ เราจะใช้โฟมนะครับเป็นตัวจัดรากนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลวดดัดบอนไซนะครับ มาเสียบลงตรงกลางนะครับทำเป็นตะขอเกาะไว้นะครับ เวลาเรา จัดรากนะครับ เราจะใช้ลวดดัดบอนไซอันนี้นะครับ ล็อกไว้นะครับ ล็อกกับต้นมะขามนะครับ ครับ คราวนี้เราก็จะล็อกไว้นะครับ แต่เราจะยังไม่บิดต้นนะครับ เราจะไม่บิดลำต้นนะครับ จนกว่าไม้ของเราจะฟื้นนะครับ เราค่อยมาดัดกันนะครับ แค่เราจะล็อกต้นไว้เฉยๆนะครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดที่ตีไกลเกิน270หลากรุณา
พอเราล็อกต้นไม้ไว้แล้ว แล้วก็มาจัดรากกันครับ ผมจะเอาลวดดัดบอนไซเส้นเล็กๆนะครับ มา ล็อกรากไว้กับโฟมนะครับ
Please do not dive over
ตอนที่เราผ่าได้4เส้นนะครับ ผ่าออก4เส้น แต่พอตอนที่เรามาถอนดูมาจัดรากนี่ได้5นะครับ จะมีเพิ่มมานะครับ ก็ได้ราก5เส้นนะครับ ล็อกไว้จะล็อกแบบหลวมๆนะครับ แค่ประคองไว้ให้เขาอยู่ในตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ได้ล็อกจนแน่นนะครับ เพราะว่า บางท่านเขาใช้ไม้นะครับ หรือว่าบางคลิปผมใช้ไม้ ถ้าใช้ไม้ผมจะล็อกแบบแน่นนะครับ เพราะว่าอันนั้นคือเขาจะย่อยสลายได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมใช้ ลวดดัดบอนไซนะครับ ผมก็เลยต้องทำแบบหลวมๆไว้นะครับ แค่ล็อกไว้ให้เขาอยู่ทรงเฉยๆนะครับ ครับพอล็อกรากเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มาตัดริดใบออกนะครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำนะครับ ต้นไม้เราจะได้ไม่ตายนะครับ ริดใบออกให้หมดเลยครับ หลังจากนี้เราก็เอามาปลูกนะครับ ก็เลี้ยงในกระถางคราวนี้ก็จะเลี้ยงนานอยู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้เราว่า รากจะเดินดีหรือเปล่านะครับ ถ้ารากเดินดีก็เลี้ยงแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวแต่แป๊บเดียวก็น่าจะเป็นปีนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยรองพื้นครับผม เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ กลบดินเข้าไปเลยครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมหลังจากที่ดูคลิปกันแล้วนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณครับผม